ดูช็อตแรกก้มหน้าอยู่หนึ่งไม่รู้มึงไปโดนอะไรมาอาจารย์บอกมึงลุกมาให้ปากคำกูเดี๋ยวนี้ครับแล้วดูสาเหตุครับอาโนบอกมึงโดนแน่เตรียมแผ่เมตตากดขวาตรงภาพจงตัดสวัสดีครับพระอินทร์ไข่ระเบิดเลยครับแล้วมาช็อตนี้ครับผมคู่เดิมจากคู่เมื่อกี้นะครับลูก้าดินกับอาโนจังหวะนี้อาโนกดด้วยขวาเข้าเต็มไข่ใจมันวิวหิวส้นตีนขึ้นมาเรียกได้ว่าเข้าเต็มใบทั้งสองลูกเตรียมเช็คบิลได้เลยครับความเจ็บปวดถึงขั้นต้องลงไปสวดชินบัญชรนอนไม่หลับแน่คืนนี้และตัดมาเอริกไดเออร์กำลังวิงวอนขอพระเจ้าให้เอาอาการปวดไข่ออกไปจากชีวิตกูทีดูครับผมหน้าแดงไม่มีแรงเดินเพราะบังเอิญไปโดนตรงไข่ครับและภาพช้าแบบ slow motion ลั่นเต็มไข่ทั้งสองฟองลงไปนอนกองกับพื้นยืนไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวและเอริกไดเออร์ก้มหน้าแล้วครับผมแผลเก่ายังระบมต้องมาจมกับแผลใหม่เรียกได้ว่าโดน double ไข่แพ็คคู่มาพร้อมกับลูก้าดีนเลยครับ แล้วมาดูภาพช้าครับบอลพุ่งเข้าไข่ดังลั่นสวรรค์ลงโทษโคตรซวยคนบ้าเลยโดนเตะอัดไข่ถึงสองครั้ง แล้วดูก่อนยิงฟรีคิกครับผมมิลเนอร์ไม่รู้แม่งชี้อะไรของมันครับและได้เวลายิงฟรีคิกครับผมมิลเนอร์ง้างๆอยู่แล้วกำแพงปิดไข่กันหมดแต่ต้องสลดเพราะไม่โดนไอตัวที่ไม่ได้ปิดชีวิตจบสิ้นดิ้นไม่ออกเลยครับดูดีครับโดนเต็มเต็มไข่สองพวงนั้นทำสวรรค์ล่มจมพื้นหญ้าหน้าเขียวตอนนี้มึงช่วยพากูเลี้ยวไปโรงพยาบาลทีครับและตัดมาคาที่อยู่หนึ่งศพต้องพบหมอโดยด่วนเพราะรวนไปถึงไส้ติ่งไอชิงหมาเกิดแม่งเปิดบอลใส่ไข่กูครับดูอีกทีครับพี่เบอร์สี่แกไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุสลดแต่ดันกดสเต็ปแม็กไข่แตกในทันทีแล้วมาดูกาบีจังหวะนี้ครับผมสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข้างสนามไม่ต้องช่วยกันเขย่าเขย่าเพราะโดนเข่าเข้าเต็มไข่สิ้นใจทันทีไม่มีให้ใช้อีกแล้วครับชาตินี้ดูอีกทีครับผมโดนปุ๊บล่วงปั๊บหมับเข้าเต็มใบขอใส่กระจับเลยครับนัดหน้าและช็อตนี้มาจ่ายให้เพื่อนกดด้วยซ้ายเน้นๆเห็นดาวทันทีครับเชิญพี่เสื้อขาวรอเกิดใหม่ได้เลยดูทีครับกดเต็มข้อล่อเต็มไข่จังๆพังทั้งระบบต้องจบที่ยันฮีเท่านั้นเจอแบบนี้คุณพี่หยุดกิจกรรมทางเพศไปก่อนเลยสามเดือนเดี๋ยวไส้จะเลื่อนเอาและช็อตนี้ครับผมสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ครับแฟรงกี้เดยองเปิดหัตถ์เทวะจับหมับเข้าเต็มไข่ผู้เล่นเซเนกัลร้องหาแม่เลยครับดูครับกดลงไปไข่เสียดสีพอกันทีกับแฟรงกี้เดยองครับโอ้โห